มาจ้าทุกคนนี่จ้ะ เรากำลังเดินทาง ออกเดินทางทุกมื้อจ้ะ นี่ก็คือชีวิตแห่งการเดินบรรยากาศสวยๆด้วยจ้ะ บรรยากาศสวยๆข้างทาง ตอนนี้ก็แปดโมงแปดโมงนิดๆจ้ะแปดโมงเอ่อแปดโมงสิบห้าแปดโมงยี่สิบประมาณนี้จ้ะ เราก็เดินทางไปอันไปโรงพยาบาลนะคะ ไปบ้านพักผู้ป่วยพิเศษจ้ะเพราะว่าอันนั้นเมื่อวานนี้ ย่าไปอยู่ตรงนั้นนะคะแม่สาแม่แฟนจ้ะ ไปอยู่บ้านพักพิเศษที่มีคนดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่ค่ะ เฮากะอันนั้น เอาของไปให้ย่าแล้วก็ไปเยี่ยมย่านะคะ ไปเยี่ยมเบิงนี่จ้ะ เอาของไปให้เพิ่น เอาของที่ย่าต้องการใช้ไปเยี่ยมย่านะคะนี่จ้ะ ก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศ อันนั้นข้างทางอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ให้ทุกคนดูนะคะทุกคนสวยงามมากจ้ะ อันนี้ก็คือ Rondpunt นะคะวงเวียนนี่จ้ะ วงเวียนอันนี้พิเศษจ้ะมีมีรถห้างจ้ะ เพราะว่าที่นี่เขามีแท็กแท็กโตเขามีรถเอียงกว่ารถอัน รถอันโจ๊กรถอันนั้น พวกชาวไร่ชาวสวนนะคะมีโชว์ทุกปีนะคะทุกคนนี่ค่ะ มื้อนี้อากาศแบบครึมๆนะคะบ่มีแดดจ้ะแต่ว่าถ้าบ่มีฝนเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะ นี่ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงปิด ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมทุกคนเขาก็จะไปเที่ยวกันนะคะบรรยากาศบนถนนก็เลยแบบ แบบร่มรื่นแบบบ่มีอันนั้น บ่มีรถหลายจ้ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ นี่จ้ะทุกคนเฮาก็ออก เฮาก็เดินทางได้สักพักนึงแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นชาวสวนชาวนาเด้อค่ะป่าข้าวโพด นี่จ้ะ เพราะว่าตอนนี้รถหลายค่ะผมก็เลยไม่ถ่ายบนถนนนะคะทุกคน ก็เลยถ่ายทุกคนเบิ่งน้อยๆจังซี่เพราะว่า บ่อยากให้มันอันนั้น บ่อยากให้มันอันนั้นโดน นี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นควิก อันนี้เราก็เดินทางไปเฟนโลเด้อค่ะ เดินทางไปเฟนโลไปอันนั้นบ้านพักพิเศษสำหรับผู้ผู้ป่วยแบบ ช่วงสุดท้ายนะคะ สำหรับสุดสุดสุดท้ายอีหลีของชีวิตที่เหลืออยู่จ้ะ ผู้ป่วยที่จะสามารถเข้าไปอยู่บ้านพักพิเศษนี้ได้ต้องแบบ ต้องแบบ สามารถอันต้องมีแบบอันอิหยังเกาะเขาเรียกว่าชีวิตที่เหลืออยู่แค่สามเดือนนะคะทุกคน หรือว่าต่ำกว่านั้นแต่มากเกินสามเดือนนี้เข้าไปอยู่ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะแต่ว่าย่ากับป่วยป่วยคักจ้ะ ย่าลงคัก นี่ค่ะย่าก็แม่ย่ากับอันนั้นหกสิบหกแล้วนะคะ จะหกสิบเจ็ดกันยานี่จ้ะนี่ค่ะ เอาก็เดินทางต่อจ้ะก็จะถ่าย นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือทางด่วนจ้ะ เดินทางอีกประมาณสิบกว่านาทีก็ฮอดจ้ะ อันนี้ก็เป็นทางด่วนมันก็สิบ่บ่ค่อยหลายปานใด อันนี้ก็คือพลขับนะคะทุกคน อันนี้ก็คือพลขับของบุ๋มนะคะจ้ะ บุ๋มก็เอาอันให้รถให้ลุงหัดขับรถนะคะ ทุกคน เพราะว่ารถบุ๋มเป็นเกียร์ออโต้นี่จ้ะ ให้ลุงหัดขับรถ รถของเราเป็นเกียร์ออโต้ นี่จ้ะ เพราะว่าสอง ช่วงสองอาทิตย์นี้บุ๋มก็เดินทางไปกับเบลเยียมเนเธอร์แลนด์กันจ้ะ เอาเพราะว่าบุ๋มอันนั้นมีวันหยุดนะคะทุกคน holiday ค่ะ แต่ว่าก็ holiday ในช่วงแรกก็คิดว่าจะเก็บบ้านแล้วก็ย้ายบ้านกัน แต่ก็คือย่าอาการบ่ดีเราก็เลยแบบ เรื่องบ้านเอาไว้ทีหลังจ้ะ เรื่องบ้านนี่บ่ต้องห่วง ก็เอาเรื่องครอบครัวเราก่อนย่าสำคัญกว่าจ้ะก็บอกลุงว่า เราก็หยุดอันนั้นเก็บบ้านหยุดทำบ้านก่อนก็มาอยู่ที่นี่ มาเก็บบ้านย่าแล้วก็มา ช่วยย่าก่อนนะคะ มาดูแลย่าก่อนนี่จ้ะ นี่ค่ะทุกคนบุ๋มก็เลยเก็บบรรยากาศ เพราะว่าจะทำบุ๋มบ่กล้าถ่ายวิดีโอย่าอยู่โรงพยาบาลนะคะบุ๋มก็ได้ได้ถ่ายรูปไว้ก็คือจะเอามาแบบรวมผสมกับวิดีโอในการเดินทางของเรานะคะ ทุกคนเก็บไว้เป็นที่ระลึกนี่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าบุ๋มดูอาการแม่ย่าแล้วก็คือ เหมือนกับตอนที่พ่อของลูกบุ๋ม ตอนที่สามีบุ๋มป่วยแบบ ช่วงสองอาทิตย์สุดท้ายนะจ๊ะช่วงสิบวันสุดท้ายก็คือตอนนี้ก็คืออาการย่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ได้แต่ให้กำลังใจมาให้กำลังใจลุงและก็น้องนะคะ ครอบครัวของน้องชาย นี่จ้ะ อันไหนช่วยได้ผมก็ช่วยเก็บบ้านทำความสะอาดบ้าน ช่วยแม่ย่า อยากกินอยากทำอะไรผมก็ช่วยแม่ย่านะคะ ทุกคน เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าถ้าถ้าเกิดคนเฮาอยู่ในแบบอยู่ในช่วงอย่างนี้จะเป็นยังไงเพราะผมผ่านตรงนั้นมาแล้วสองสามครั้งนะคะ ก็คือ ในระยะเวลาห้าปีที่ที่อยู่มาที่เบลเยียมนี่ก็คือเสียเสียย่าทวดของแฟนไปนะคะ ทุกคนของพ่อของลูก ย่าทวดแล้วก็ก่อนที่สามีบุ๋มจะเสีย ก็พ่อของสามีก็เสียนะคะสองเดือนก่อนที่สามีบุ๋มก่อนที่พ่อของลูกบุ๋มจะเสียนะคะ ทุกคนเราบุ๋มก็ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงช่วงนี้มาแล้วในระยะเวลาห้าปีนี้ก็คือ หลังจากสามีบุ๋มพ่อของลูกคือพ่อของฝรั่งน้อยบุ๋มเสียนะคะ ทุกคน เจ็ดแปดเดือนให้หลังแม่บุ๋มก็เสียก็คือในระยะเวลาห้าปีนี้คือแบบ คือแบบ ยากจริงๆ แต่ก็คือเราต้องเข้มแข็งนะคะทุกคนเพื่อคนรอบข้างนี่จ้ะ เพื่อคนรอบข้างแล้วก็ครอบครัวเพื่อลูกของเรานะคะ ก็คือสู้คักๆล่ะค่ะ เพราะว่าบุ๋มอยู่ที่นี่บุ๋มก็ไม่มีใคร เพราะว่า อัน ครอบครัวของน้องสามีเขาก็ พอพ่อเขาเสียเขาก็จะเอาแต่มรดกคนเดียวนะคะ ทุกคนเขาก็ตัดพี่ตัดน้องกับกับพี่ชายเลย ว่าถ้าพี่ชายไม่เซ็นให้เขาได้เป็นผู้รับมรดกของปู่เขาก็คือไม่นับญาติเราเลย หลังจากนั้น สามีก็บอกตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันไม่เซ็น หรือฉันตายไปฉันก็ไม่เซ็น เพราะว่าลูกกับเมียฉันก็ยังอยู่นะคะ ทุกคน ฉันไม่ต้องการอะไรเยอะ แต่คือต้องแบ่งกันให้ให้คือแบบ ฉันไม่อยากจะได้เยอะกว่าใคร แต่ก็คือให้แบ่งกันให้เสมอกัน ไม่อยาก ฉันไม่เอาเปรียบใคร คือฉันก็คือ อยากได้ในส่วนที่ฉันต้องได้ แค่นั้นเอง สามีบุ๋มบอกนะคะ ก็คือตั้งแต่นั้นมาเขาก็ตัดพี่ตัดน้องกันเลยค่ะ ก็คือนี่แหละค่ะ นี่ชีวิตในเมืองนอกนะมันก็บ่ได้ง่ายเด้อค่ะทุกคน ก็คือ เราแต่กฎหมายเขาแบบโอเค เราก็คือสบายใจหน่อยค่ะ บุ๋มโชคดีที่กฎหมายที่นี่ทนายที่นี่เขาโอเคนะคะ ทุกคน เราก็คือได้ในส่วนของเราที่จะได้นะคะ ทุกคน เพราะว่ากฎหมายก็คือกฎหมาย นี่ค่ะ ทุกคนเราก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งนะคะ นี่นะจ๊ะก็จะให้ดูทุกคน อันนี้จ้ะ
Oh ja.
Een klein, klein beetje.
Hm.
Dat is bij aspirine maar.
Maar die L V gezet, hartstikke.
Ja.
Hm.